เจริญสุขเจริญธรรม สวัสดียามเช้าธรรมะสวัสดีญาติโยมทุกท่านทุกคน วันนี้อาตมาภาพ อยู่ที่ สุสานท่าจักร สุสานท่าจักร อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ซึ่ง อยู่ติดกับอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเนาะ ก็เป็นสุสานด้านหน้าเป็นสุสานด้านหน้าเป็นสุสานด้านหลังก็เป็น ที่พักสงฆ์เป็นสำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์แห่งนี้หลวงปู่หลวงตาม้าได้มาสร้างไว้ มีญาติโยมถวายที่ดินให้หลวงตาหลวงตาเลยมาสร้างเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะตอนนี้ ก็มีสร้างศาลาศาลาการประเรียนศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาหอฉันเสร็จละ อาตมาพักอยู่ ด้านล่างที่มีหีบศพเมื่อคืน อยู่ใกล้ๆนะ ได้บรรยากาศ เป็นกุฏิที่พัก กุฏิที่พักเมื่อคืนก็ ใช้ห้องน้ำห้องท่าอยู่กุฏินี้ บรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่น มี สัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่ข้างในนี้เนาะกระรอกกระแต กระรอกกระแตนก ส่งเสียงเจ้าเจ้าไปหมด เดิมเป็นสวนลำไยของชาวบ้านแล้วก็ได้ซื้อถวาย เป็นสำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์ท่าจักรวิริยะทโร ก็วิริยะทโรเป็น ฉายาของหลวงตาเนาะ วิริยะทโร ฝนตกเมื่อวานนี้โอ้ฝนตกเยอะฝนตกหนักเลย ถ้าไม่ได้พักอยู่ที่แบบนี้ก็ลำบากเลย เพราะว่า ไม่มีที่มุงที่บังก็ฝนลงเยอะอย่างนี้เปียกหมด พี่น้องบ้านเฮาพี่น้องคนเหนือ คนเหนือคนเหนือ นี่ก็คือด้านหน้าเนาะ ด้านหน้านี่ก็เป็นเมน เป็นเมนเป็นเมน ดูท่าทางแล้วบ่ค่อยได้ใจ <coughs> ชาวบ้านนี่อายุยืน <coughs> ทีแรกก็จะมานอนด้านหน้าพักด้านหน้าเนาะแต่อัน คนที่ดูแล สำนักสงฆ์บอกว่าตั้งในก็มีที่พักเด้อตั้งในเป็นสำนักสงฆ์ ก็เลยเดินเข้าไป ไปพักที่ในสำนักสงฆ์ ตำบลต้นธง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ตำบลต้นธง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน สุสานท่าจักร ท่าจักร อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ก็จะเดินไป จาริกภิกขาจารไปเรื่อยๆ วันนี้เป้าหมายของการเดินทาง เป้าหมายของการเดินทางอาตมาภาพก็จะไปตี้อันบ้านน้ำลัดจอมตองเนาะ ป่าจ๊า ไปพักตี้ป่าจ๊าบ้านน้ำลัดจอมตอง ซึ่งก็คงจะถึงอยู่ ตันถึงอยู่เนาะ ระยะทางประมาณ 20 กว่ากิโล ป่าจ๊าน้ำลัดจอมตอง เย็นนี้ปะกั๋นตี้ป่าจ๊าน้ำลัดจอมตอง จัดรายก๋านตี้หั้นเนาะ ใผตี้ติดต๋ามก็สบายใจ๋ได้นะ น้ำลัดจอมตองมีญาติโยมตี้ฮู้จักสนิทสนมกั๋นอยู่หลายท่านหลายคน โยมแม่ โยมป้อ โยมปี้ โยมน้อง อยู่ตี้บ้านน้ำลัดจอมตอง หลายท่านหลายคนอยู่ เปิ้นก็ปวารณาไว้ ถ้าอาจ๋ารย์มาตังเพ มานอนตี้ป่าจ๊าเพพ่องก้า ก็ไปนอนหื้อเปิ้นสบายใจ๋กั๋นเนาะ ปฏิบัติธรรมไปแผ่เมตต๋าหื้อเปิ้น เอาละ ก็จะเดินต่อไปเนาะ คนติดต๋ามอยู่เยอะอยู่ คนติดต๋าม คนติดต๋ามอยู่นักหลาย วันนี้แดดดี แดดดี อ้าว อำลาเจ้าตี้เจ้าทาง เจ้าเขตเจ้าแดนเน้อ ขอบคุณสำหรับตี้พักในค่ำคืนตี้ผ่านมาอันสะดวกสบาย ก็จะเดินทางต่อไปต๋ามเส้นทาง เจียงใหม่จอมตอง ลำพูนจอมตองเน้อ